สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอีกครั้งนะครับอาจารย์นิกร สิทธิจริยาภรณ์ นะเราพูดไปแล้วหัวข้อที่แล้วนะครับว่าคนมาจากลิงจริงหรือนะวันนี้เราจะพูดถึง ขยายความมากยิ่งขึ้น เอ๊ะคนเรามาจากลิงจริงหรือถ้าคนเราไม่ได้มาจากลิงและความคิดเรื่องทฤษฎีวิวัฒนาการว่าคนมาจากลิงเนี่ยทำไมถึงขยายแพร่หลายไปทั่วโลกได้วันนี้ท่านพบคำตอบแน่นอนครับเอาละครับ ทฤษฎีที่ว่าคนมาจากลิงหรือว่าความเชื่อที่ว่าคนมาจากวิวัฒนาการจากสัตว์เซลล์เดียวชั้นต่ำมาค่อยเป็นลิงแล้วเป็นคนนี่นะครับที่จริงเนี่ยมีความคิดอยู่ตั้งเป็นพันๆปีแล้วครับ หลายคนก็คิดอย่างนี้ละมีนักปรัชญาสมัยก่อนก็คิดอย่างนี้เพราะเขาดูเราเนี่ยแค่ผิวเผินครับคือดูว่ามนุษย์เราเนี่ยก็ไม่แตกต่างอะไรจากสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันแท้จริงแล้วไม่ใช่นะครับมนุษย์เราแตกต่างจากสัตว์อย่างสิ้นเชิงเลยครับ แต่การที่ทำให้ทฤษฎีวิวัฒนาการคนจากลิงเนี่ยมันแพร่ขยายไปอย่างรวดเร็วและขยายไปทั่วโลกเนี่ยก็เพราะเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีที่แล้วเนี่ย แหมก็ต้อง พูดตรงๆนิดนึงนะครับว่าศาสนาจักรของศาสนาคริสต์เราเนี่ยนะครับ ทำศาสนาคริสต์เราเข้าสู่ สภาพตกต่ำที่ยังไม่เคยเป็นมาก่อนครับอย่างแรกก็คือ มีการ ตกต่ำทางด้านศีลธรรมของผู้นำศาสนาแต่ที่ทำให้ทฤษฎีวิวัฒนาการหรือคนมาจากลิงเนี่ยแพร่ขยายไป มาก ก็คือการที่เมื่อประมาณสี่ร้อยปีที่แล้วเนี่ย มีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งครับที่ชื่อว่ากาลิเลโอ ท่านได้ทำการพิสูจน์หรือว่าส่องกล้องดูเงาบนดวงจันทร์อะไรต่างๆเนี่ยท่านได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งครับว่าโลกเราเนี่ยกลมโลกเราเนี่ยมีสถานกลมไม่ใช่แบนแต่ตอนนี้ครับ ในศาสนาจักรศาสนาคริสต์เวลานั้นเนี่ยครับผู้นำศาสนาเนี่ย เขามีการเขียนแล้วก็ถือว่าข้อเขียนของผู้นำศาสนาเนี่ยเหมือนถ้อยคำของพระเจ้าเลยนะครับ ก็มีผู้นำศาสนาที่สูงสุดนะครับท่านเขียนอย่างนี้ครับบอกว่าโลกเราเนี่ยแบน เวลานั้นศาสนาจักรมีอำนาจทางการเมืองครับก็จับกาลิเลโอเนี่ย ไปขังคุกครับทรมานทำให้ตาบอดเลยครับ จนสุดท้ายเนี่ยกาลิเลโอถูกบังคับให้เซ็นยอมรับว่าทฤษฎีของเขาผิดพลาดหรือความเชื่อเขาผิดพลาดว่าโลกนี้มันไม่ได้กลมโลกนี้แบน หลังจากนั้นหลังจากกาลิเลโอตายโอ้โห นักวิทยาศาสตร์เวลานั้นครับก็เลยทำไมครับ ไม่พอใจศาสนาจักรเป็นอย่างยิ่ง เขาบอกว่าในเมื่อศาสนาจักรเนี่ย เขียนบอกว่าพระเจ้าบอกว่าโลกแบนแสดงว่าพระคัมภีร์ เล่มนี้นะครับพระคัมภีร์เล่มนี้ ขัดแย้งกับทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่หนังสือวิทยาศาสตร์เป็นตำนานเป็นนิยายถูกแต่งขึ้นโอ้โหตั้งแต่นั้นมาครับ นักวิทยาศาสตร์นักปรัชญาก็ไม่ชอบพระคัมภีร์เลยครับบอกว่าพระคัมภีร์เป็นหนังสือที่ขัดแย้งกับทางวิทยาศาสตร์ ท่านผู้ชมครับ วิทยาศาสตร์ขัดแย้งพระคัมภีร์หรือพระคริสตธรรมคัมภีร์เล่มนี้เป็นหนังสือที่ขัดแย้งกับทางวิทยาศาสตร์หรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ พระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์เป็นพระเจ้าแห่งวิทยาศาสตร์ ถ้าวิทยาศาสตร์ได้ข้อสรุปที่เป็นจริง หาเหตุผลหลักฐานพิสูจน์ที่เป็นจริงแล้วจะไม่มีทางขัดแย้งกับพระคริสตคัมภีร์ได้เลย แต่เวลานั้นเนี่ยทำไมครับ การขัดแย้งระหว่างศาสนาจักรกับกาลิเลโอจึงเกิดขึ้น นั่นเพราะเหตุผลสามประการนี้นะมีเหตุผลสามประการประการที่หนึ่งเพราะว่าตีความหมายพระคัมภีร์ผิด ตีความหมายพระคัมภีร์ผิดในกรณีของกาลิเลโอก็คือศาสนาจักรผู้นำศาสนาจักรเนี่ยครับตีความหมายพระคัมภีร์ผิด พอตีเสร็จก็คิดว่าไงครับโลกเนี่ยแบนแท้จริงแล้วไม่ใช่ครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับมีโอกาส search ในอินเทอร์เน็ตนะครับจะเห็นเลยพระคัมภีร์เล่มนี้พูดหลายตอนเลยว่าโลกกลม สันฐานโลกเนี่ยกลมเป็นปริมณฑลนะพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกให้โลกนี้มีสันฐานกลมประเด็นที่สองก็คือเพราะว่าความรู้ของมนุษย์ยังไปไม่ถึง ยังไปไม่ถึงมันจึงรู้สึกขัดแย้งนะครับ ถ้าท่านอ่านในพระคัมภีร์นะครับจะเห็นสิ่งต่างๆมากมายที่นอกเหนือหรือว่านอกเหนือจากไม่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถอธิบายได้การที่อธิบายไม่ได้ไม่ใช่ว่าขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์นะครับแต่เพราะความรู้ของมนุษย์ยังไปไม่ถึง ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆกันได้ครับ เช่น อ่าพี่น้องรู้จักโดเรมอนไหมครับ อ่าโดเรมอนหน้าตาเป็นอย่างนี้ผมวาดให้ดูโดเรมอน โดเรมอนโดเรมอน โดเรมอนนะฮะ สมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยรู้จักโดเรมอนและโดเรมอนเนี่ยมีเครื่องมือชิ้นหนึ่งเขาเรียกว่า time machine อ่าก็ดูนะไม่เชื่อไปดูการ์ตูนลูกก็ได้นะครับ time machine ย้อนอดีตได้ สมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยยืม time machine ของ โดเรมอนย้อนไปอดีตเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว เจอขงจื้อกำลังคัดลอกตำราครับด้วยไม้ไผ่นะครับคัดลอกเจเล่มเจเล่มคัดลอกตำรานะครับ แล้วพอท่านเจอขงจื้อท่านก็ถามเลยท่านขงจื้อ วันหนึ่งเนี่ยท่านคัดลอกตำราได้กี่เล่มขงจื้อหัวเราะกากเลยครับเฮ้ยวันหนึ่งจะได้เล่มที่ไหนอ่ะสี่เดือนไม่รู้จะได้เล่มหนึ่งหรือเปล่าคัดจนเมื่อยมือหมดแล้วเห็นไหม แล้วถ้าท่านพูดกับขงจื้อว่าไงท่านขงจื้อต่อไปนะ เราสามารถคัดลอกตำรานะได้วันหนึ่งเป็นสองสามล้านเล่ม คุณว่าขงจื้อจะว่าไงครับโอ้ยไม่เชื่อ <laughs> นี่ขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์สมัยขงจื้อเลยครับสิ่งที่ขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์สมัยขงจื้อปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับเป็นจริงละเป็นจริงละ ถ้าคุณจะพูดขงจื้ออีกขงจื้อ ต่อไปนะ เหล็กสิบกิโลนะจะลอยขึ้นฟ้าได้เหล็กร้อยกิโลจะลอยขึ้นฟ้าได้คุณว่าขงจื้อจะเชื่อเหรอครับ ไม่มีทางเหล็กโยนก็ต้องตกเหล็กไม่มีทางลอยขึ้นฟ้าได้ ขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์สมัยขงจื้อครับ แต่สิ่งที่ขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์สมัยขงจื้อปัจจุบันนี้อธิบายได้ยังครับอธิบายได้แล้วและก็เป็นจริงด้วยความรู้ของพวกเรายังไปอะไรครับยังไปไม่ถึงไม่ใช่พระคัมภีร์ขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์ประเด็นที่สามครับที่ทำให้คนรู้สึกว่าพระคัมภีร์ขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์ก็เพราะอะไร ก็เพราะว่า เขาก้าวล้ำเกินขอบเขต ของฝ่ายจิตวิญญาณครับ พี่น้องครับท่านผู้ชมท่านก็เข้าใจดีวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้เฉพาะสัมผัสทั้งห้าทั้งนั้นเองนะถ้าเกินสัมผัสทั้งห้าแล้วคุณไม่สามารถใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ครับ เช่น นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ทำคุณแม่ร้องไห้ แม่ก็ทับก็แม่เสียใจร้องไห้เขาก็บอกคุณแม่คุณแม่ครับอยู่เฉยนะครับน้ำตาแม่กำลังไหลเขาบอกคุณแม่เฉยเขาก็เอาหลอดครับดูดเอาน้ำตาคุณแม่ผมจะเอาคุณน้ำตาคุณแม่ไปพิสูจน์ดูว่าน้ำตาคุณแม่มีอะไรบ้าง สุดท้ายเขาเข้าเอาน้ำตาคุณแม่ครับเข้าห้องทดลองวิทยาศาสตร์พิสูจน์ท่านผู้ชมครับท่านทราบไหมครับน้ำตาคุณแม่เขามีอะไรบ้าง น้ำเกลือขี้ฝุ่นแต่ผมถามหน่อยครับ น้ำตาคุณแม่มีเท่านั้นเหรอครับ น้ำเกลือขี้ฝุ่นเหรอครับไม่ใช่ ยังมีความเสียใจความน้อยเนื้อต่ำใจความเศร้าใจอยู่นั่นดังนั้นพระคริสตคัมภีร์ไม่ใช่หนังสือที่ขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์เลยครับสอดคล้องกับการค้นพบที่เป็นจริงของวิทยาศาสตร์ทุกประการเลยครับเพราะว่าเวลานั้นคนกำลังแอนตี้เรื่องพระเจ้าเป็นผู้สร้างคนเนื่องจากการตีความหมายพระคัมภีร์ผิดครับนะเอาละครับ ชาดาวินเนี่ยเขียนทฤษฎีวิวัฒนาการคนมาจากลิงก่อนอื่นต้องให้ท่านผู้ชมเข้าใจก่อนนะครับคำว่าทฤษฎีเนี่ย ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ทฤษฎีถ้าจะแปลให้เข้าใจง่ายก็คือการเดาอย่างมีเหตุผล ทฤษฎีวิวัฒนาการเป็นแค่ หลักปรัชญาแขนงหนึ่งเท่านั้นเองเพียงแต่ใส่ปอกวิทยาศาสตร์ดูเหมือนว่าเป็นวิทยาศาสตร์แท้จริงแล้วไม่ใช่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ ทดลองกี่ครั้งทำกี่ครั้งก็ยังได้ผลเหมือนเดิมแต่ปัจจุบันนี้ทฤษฎีวิวัฒนาการก็ยังมีคนโต้แย้งอยู่เพราะมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์มันเป็นแค่หลักทฤษฎีปรัชญาความเชื่อส่วนตัวของชาดาวินเท่านั้นซึ่งถูกยกขึ้นมาเพื่อจะต่อต้านกับพระคริสตคัมภีร์ตอนนี้คำถามมาแล้ว ทฤษฎีวิวัฒนาการของชาดาวินเขาบอกว่าคนวิวัฒนาการมาจากลิง หัวข้อที่ผมจะบรรยายต่อไปก็คือแล้วคนมาจากลิงจริงหรือหนังสือของชาดาวินเชื่อถือได้จริงหรือแนวความคิดของชาดาวินเชื่อถือจริงหรือคนมาจากลิงจริงหรือ ขอท่านผู้ชมติดตามต่อไปนะครับและท่านผู้ชมจะเข้าใจมากขึ้นว่าคนเรามาจากลิงจริงหรือไม่พระคัมภีร์พูดว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับวันนี้รายการชัวร์หรือมั่วนิ่ม กับผมอาจารย์นิกร สิทธิจริยาภรณ์ขอลาไปก่อนช่วงหน้าอย่าพลาดนะครับสวัสดีครับ